ญา ตั้งตนไปเป็นที่เด็กดีไม่เกเร พ่อแม่นั่นนะมีความสุข ถึงพ่อแม่จะทุกข์มากขนาดไหน ไปอยู่กรุงเทพ ไปอยู่ต่างประเทศ ทำงานเป็นรับจ้างเป็นลูกจ้างของเขา ถึงจะทุกข์ขนาดไหนพ่อแม่ก็ดีใจ ดีใจเพราะว่าได้ยินว่าลูกตัวเองเป็นคนดี ได้ยินว่าลูกเนี่ยมาโรงเรียนตั้งใจเรียน ไม่เป็นเด็กเกเร พ่อแม่ก็ดีใจ มีพลังใจ มีพลังกาย ที่จะสู้ สู้งานสู้การเพื่อจะได้หาทรัพย์นั้นมาให้กับพวกเรานั้น ได้เรียนสูงขึ้นสูงขึ้น นี่แหละ พ่อแม่เป็นผู้มีคุณ ถ้าเรารู้จักคุณของพ่อของแม่ เครื่องหมายของเราเนี่ยคือเขาจะตีตาว่าเป็นเด็กดี เป็นคนดี ไปอยู่ไหน ใครก็รัก ไปอยู่ที่ไหน ใครก็คบค้าสมาคม เพราะว่าเรานั้นเป็นเด็กดี เป็นเด็กที่มีความกตัญญูต่อพ่อต่อแม่ ถ้าเป็นเด็กที่เกเรเนี่ย พ่อแม่ก็ทุกข์ใจ สู้การสู้งานก็สู้ทั้งวันทั้งคืน แต่พอได้รับรู้ว่าเด็กว่าลูกตัวเองเป็นคนเกเร พ่อแม่ก็เศร้าใจ บางทีก็หดหู่ใจ ทำการทำงานไปก็เรี่ยวแรงก็หมดไป คือไม่มีพลัง ไม่มีพลังใจที่จะสู้ เหมือนกับเรามาโรงเรียนนี่แหละ ถ้าคุณครูสอน เราก็ไม่ตั้งใจเรียน มาแล้วก็เกเร ไม่เชื่อฟังครูบาอาจารย์ ครูบาอาจารย์ก็ทุกข์ใจ ครูบาอาจารย์ก็หดหู่ใจ บางทีก็ไม่อยากจะสอน เพราะว่าเราเนี่ย ไม่ตั้งใจเรียน เพราะเราเนี่ยไม่เชื่อฟัง ถ้าเราเชื่อฟังครูบาอาจารย์แล้วเป็นเด็กดี ครูก็รัก ครูก็เมตตา มีวิชาความรู้อะไรครูก็ให้ไม่ปิดบัง ถ้าเราเนี่ยตั้งใจเนี่ย ตั้งใจเรียนตั้งใจหาความรู้ คุณครูของเราเนี่ย ก็จะมีความรู้ให้กับเราเนี่ยถือว่าเราเนี่ยเป็นศิษย์ที่ดี มีความกตัญญู ถ้าเป็นเด็กมีความกตัญญูแล้วก็ คุณครูก็สบายใจ ออกจากโรงเรียนไป ครูก็มีความดีใจด้วยที่ว่าไม่คิดกับวิตกกังวลว่าลูกศิษย์ตัวเองจะไปตกกระตำลำบาก เพราะว่าเด็กลูกศิษย์ตัวเองเป็นคนดี ตายใจได้ ถ้าลูกศิษย์เป็นคนไม่ดีไม่ตั้งใจ ออกไปแล้วครูก็เป็นห่วง กลัวจะไปทำสิ่งที่ไม่ดี กระทบกระทั่งกับสิ่งที่ให้คนอื่นได้รับความเดือดร้อน ดังนั้นวันนี้ล่ะ ให้ตั้งใจ ตั้งใจฟังว่าอาจารย์ให้โอวาทเป็นคติ ถ้าใครตั้งใจฟังล่ะก็จะรู้